ตื่นแล้วนะครับวันนี้ มายังอ่ะ ไปเดินเที่ยวกันดีกว่าไหมพี่เมลไปไหม เมื่อคืนที่บ้านฝนตกนะครับ อ่าเอาฉี่ก่อนฉี่ก่อน ไปเดินเล่นกันดีกว่าไปลุยกัน เดินนำไปเลย นำไปเลยพี่เมลนำไปเลย ไป นี่ครับลุยแล้วครับ อ่าออกมาเดินเล่นแล้ววันนี้ เมื่อ เมื่อเช้าปลุกตั้งแต่ตีห้าครับเห่าเรียก จะลงมาเข้าห้องน้ำ นี่เขาเดินไปรอบหนึ่งแล้วครับ ตีห้าจะเดินออกมาข้างนอกบ้าน พ่อเลยบอกว่าอย่าออกมาเลย เอาวันนี้เดินทางเส้นทางใหม่เหรอพี่เมล อ่าพี่เมลพี่เมล พี่เมลไปไปทางนู้นดีกว่าพี่เมลปะ มา ทางนี้เดี๋ยวออกเดี๋ยวทางนี้ไม่มีถนนไปนู้นเนาะ ไปนู้นปะ ไป ไปเดินเส้นทางปกติเราดีกว่าปะ ไป ดื้อด้วยอ่ะ ดื้อด้วย ไป โอเค หนทางยาวไกลปะ โอ้โห วันนี้ฟิตน่าดูไม่ว่าไม่ต้องห่วงบ้านหรอก นะห่วงบ้านขึ้นมาเชียร์ ปกติเราก็นอนทั้งวันอยู่แล้ว ใครไปใครมาก็ไม่เห็นรู้รู้เลย เห็นพี่แมวหลับตลอด วันนี้เดินคล่องนะ วิ่งไหมวิ่งหน่อยไหม เอาเอาเอามาชมหน่อย สะดุดเชียร์ ไป อ่ะพี่เมลเดินไปสิ อืม ลุยต่อ นี่ถ้าเกิดเราเจอ เปียกเราเล่นมาเลยนะพี่เมล นะถ้าไอ้เปียกมาเราเล่นมาเลยลูก มามาดูสิ ออกมาไหมออกมานี่เราเล่นเลยพี่เมล เราอย่าไปกลัว ออกมาเราจะไม่กลัวครับไอ้เปิ้งไอ้เปียกอะไรเนี่ย ลุยเลย นะนี่ก็ยังเดินคล่องครับวันนี้ พี่เมย์ไปไหนนั่นน่ะ ไปกดกิ่งเรียกบ้านเขาเหรอ ไม่ใช่บ้านเรา นี่มาหายเปียกก่อนนะ ไม่กล้าออกมาด้วย แล้วพี่เมย์ไหวหรือมาคนเดียวเนี่ย พ่อไม่ช่วยนะ ฮะพี่เมล ฉี่เลย ฉี่เลยลูก ให้รู้ว่าเรามาแล้ว เอามาหาอ๋อทำไมลูก หืม ไอเปียมันไม่กล้าออกมา โอเคโอเค เรารู้ว่าพี่เมลจะมามันเลยไม่กล้าออกมา เราจะกลับบ้านไหมหรือยังไง เราจะไปเดินต่อ อ่ะไปงั้นก็กลับบ้านเถอะ ซ้ายขวาซ้าย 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 ไป เดินไป ทักทาย ทักทาย อ่ะ ไปพี่แมว อ่ะอ่ะ อ่ะ เดินเดิน ซ้ายขวาซ้าย อ้าวใจเย็นพี่แมว นี่ เดินตามพี่แมวจนเข้าบ้านเลยครับวันนี้ ยังไม่ต้องตั้งด่านรอแล้วนะวันนี้ ยังเช้าไป เอาหันมามองไหมล่ะ เลือกเอาไง เข้าบ้าน เดินข้างหน้า หรือจะเข้าบ้าน ดูสภาพแล้วเข้าบ้านดีกว่า ไป เข้าบ้านไปนอนสนามหญ้าเล่นดีกว่าปะ อ่า เข้าบ้าน เข้าบ้านเรา ห้ามฉี่ใส่ล้อนะ ทำอะไรอ่ะ โอเคไหม อย่านะ รู้ว่ากำลังคิดจะฉี่ใส่ใช่ไหม โอ้น้ำในนั้นมันหมดมั้ง กินน้ำ อ่าอ่า ดูอยู่นะพี่เมล ดูอยู่นะ อ่ะพี่เมย์นั่งพักแถวนี้ก่อนก็ได้ปะ อ่ะอ่ะพี่เมย์ไปเดินทำอิสระของพี่เมย์แล้วกันนะ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะ โชว์ขึ้นบันไดอ่ะโชว์ขึ้นบันได ดูซิจะมีหมากลิ้งออกมาไหม โชว์ขึ้นบันได ลุยเลยขึ้นไม่ได้เดี๋ยวช่วย อ่ะหันมามองไหมอ่ะลุยเลย อ่ะพร้อมแล้วลุยเลยลูก หนึ่ง เอาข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 าหลังขาหลัง ขาหลังก้าวสิ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่แล้ว ไหวไหมอ่ะ เออ หนูค่อยๆช้าๆช้าๆลูกช้าๆช้าๆช้าๆ อืมมาช่วยช่วยอ่ะมาเป็นกำลังใจให้อ่ะ อืม อ่ะขึ้นไป อ่ะ อันนี้เดี๋ยวช่วยอันนี้มันชันมา นี่กำลังค่อมพี่เมลเลยนะครับ โอ้ย เหนื่อยไปด้วยเลย กินน้ำใช่ไหมอ่ะ มาถึงที่ก็จะกินน้ำ อ่าเอาให้ถนัดพี่เอาให้ถนัด โอเคนะพี่เมลเนาะ โอ้กินน้ำแสดงว่าเหนื่อยมาก อือหือ แล้วอย่างนี้จะไปวิ่งจับโจรได้ไงเนี่ย เดินแค่นิดนิดหน่อยเหนื่อยแล้ว อ่าอ่าอ่าผึ่งพัดลมไปก่อนแล้วกัน โอเค โอเค